สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับช่อง John Kung นะครับผม วันนี้ผมจะมาเล่น Free Fire ใน rank Silver นะฮะผมนะ ในโหมด 4v4 นะครับผมนะ ดูซิว่า จะเจอผู้เล่นฝีมือระดับ rank Diamond Heroic หรือ Grand หรือเปล่านะ ถ้าเกิดมาเล่น 4v4 ใน rank Silver นะฮะ เดี๋ยวจะมีมาเรื่อยๆแหละครับผมลง rank 4v4 เนี่ย อาจจะทำคลิปลง rank 4v4 แบบ ยังไงดีอ่ะ แบบ rank Gold บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะ เดี๋ยวก็จะมา cast ให้ดูกันเนาะ วันนี้ปืนที่ผมจะใช้นะ ตอน late game ก็จะใช้ปืน XM8 กันละกัน เห็นว่าปืนเขามาแรงก็เหลือเกิน ตัวนี้ทำเพื่อก่อนนะครับผม ตัวนี้มีคนครับผมเชื่อวันนี้ไปสวยครับผม เข้าหัวไปนะฮะ1 เมตรนะ ผมใช้เป็นปืนพกนะครับผม อยู่ทำไม สวยครับผม ต่อไปเราจะใช้ปืนทอมสันไปก่อนนะ เพราะว่าเรายัง เงินเรายังไม่พอสำหรับการซื้อปืน XM8 นะครับผมนะ เดี๋ยวเราจะใช้ปืนทองสันไปก่อนนะครับผม เป็นปืนที่แบบ ยิงเหมือน MP40 มาก ไม่มีสโคปนะ แต่จะมีที่จับมาให้แล้วก็ มี muzzle 3นะฮะ ปืนนี้เราจะเจอได้ในโหมด 4v4 หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะผมไม่ได้เล่นมานานแล้วนะ แต่โหลดทิ้งไว้อยู่นะ ต่อไปน่าจะ cast Free Fire มาบ่อยๆนะ เดี๋ยวถ้าเกิดมี skin ปืนใหม่ๆเข้ามาหรือผมอาจจะสุ่มได้ถาวรยังไงเดี๋ยวก็จะมาทำคลิปให้ดูกันนะครับผมนะ ตัวนี้ยิงคนนะผมยิงคนนะจะ ซ้ำดิครับรออะไร เดี๋ยวจะไปตามล่าคนต่อครับ ตัวนี้ตามครับผม สวยครับผม แต่เป็นโง่สวยครับผมจังหวะนี้ มา โอ้อาวุธไม่พอสำหรับการซื้อเองแต่ ผมใช้ซองควงก็แล้วกันนะครับผมนะ ผมถนัดปืนอะไร กับเกี่ยวกับลูกซองควงอยู่แล้ว มาเอาได้เลยนะจ๊ะนะจ๊ะ นี่ทิ้งให้ละ จังหวะนี้ผมไปกันต่อนะครับผมนะ ตอนนี้ฝั่งเราได้เปรียบมากผม 2-0 นะฮะ เดี๋ยววันนี้ก็ไปกันต่อครับผมนะ ตอนนี้ผมอยู่ประมาณแรงซิลเวอร์เท่าไหร่ไม่รู้นะ น่าจะซิลเวอร์ 3นี่แหละนะ หาคนแป๊บ อยู่ตรงไหนวะคนอะ มันจะยิงกันได้แล้วผมยังหาคนไม่เจอเลยเนี่ย โอ้โหสไนครับผมฝั่งเราใช้สไนนะหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ฝีมือแรงนี้เจอฝีมือระดับ diamond heroic อยู่นะ สวย แต่กูไม่ได้ยิงหาเลยเลยเหี้ย นะ เดี๋ยวนะ ซื้อมันไป ผมใช้ปืน M8 แบบไม่ใส่ skin นะฮะ เพราะว่า ก็ผมไม่อยากใส่ skin นะครับอ่อนให้หน่อยนะฮะ ผม จะปิดไอ้วอทำเหี้ยอะไรเนี่ย โอ้โห ไอ้เหี้ยนี่เด็กเกรียนนี่หว่า นี่กูแบบกูเล่นแบบไม่ต้องมาฆ่าคนเลยก็ได้มั้งไอ้สัส นะฮะ สวยครับผม ยิงตูดไป แน่แน่ เราก็คนหน่อยเพื่อนโอ้โหเหี้ยกูไม่ได้คิวสักตัวเลย โอเค ขอเต้นโชว์ก่อนสักหน่อยดีกว่าก่อนที่เราจะจากลากันไปนะฮะ กูกากมากเลยมึงในเกมนี้นะไม่ฆ่าใครไม่ค่อยได้ไอ้เหี้ย นะขอโทษด้วยหัวร้อนไปหน่อย พอดีช่วงนี้ผมหิวคิวนะ ตอนนี้ผมอยู่ซิลเวอร์ 3นะ เฮ้ยผมขึ้นโกแล้วพรุ่งนี้เดี๋ยวผม ทำคลิปลงแรงค์ Free Fire และ 4v4 แรงค์โกให้ดู นะ โอเคใครชอบอย่าลืมกด like subscribe ด้วยนะกดแชร์ด้วยนะผมโอเคไปแล้วนะฮะบ๊ายบาย